กับรถ SUV นะครับ และนี่คือ BMW X5 xDrive 30D เป็นตัว M Sport นะ เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ และเป็นรถที่ลงตัวที่สุดนะครับ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้ที่สุดนะครับ เทคโนโลยีความปลอดภัยทุกอย่างอยู่ในรถคันนี้หมดแล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้เงินเป็นนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ คันนี้ปี 2023 นะครับ เป็นโฉม G05 นะครับ warranty โชว์รูมยังเหลือถึงปี 2571 นะฮะ เดือนเมษาประกันชั้น 1 ซ่อมห้างนะฮะถึง 2569 นะเดือนเมษายน เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้จะเป็นรถที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ยาง PIRELLI ใหม่ 4 เส้นนะครับ และเป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับ นุ่มนวล smooth ที่สุดนะครับ เทคโนโลยีความปลอดภัยทุกอย่างอยู่ในรถคันนี้หมดแล้วนะครับ ไปเราไปลองเราขับรถคันนี้กัน สัมผัสได้ถึงความหรูหรานะฮะความ firm ของรถ และที่สำคัญนะ ผมนั่งอยู่ในเบาะของ X7 นะฮะ และนี่คือเบาะเดียวกันนะฮะเป็นหนังเมอริโน่นะเป็นหนังที่ เกรดดีมากๆ เป็นหนังเกรดพรีเมียมนะฮะ จะอยู่ใน ซีรีส์ 5 ตัวท็อปนะฮะ X5 X7 และ ก็ซีรีส์ 7 นะฮะที่จะได้หนังเกรดพรีเมียมประมาณนี้นะฮะ พวงมาลัยเนี่ย เลี้ยวง่ายนะฮะค่อนข้างเบา แต่มีความ firm อยู่นะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะฮะ twin turbo เป็นเครื่อง 6 สูบแถวเรียงนะครับ แรงม้าเขาอยู่ที่ 286 แรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 670 นิวตันเมตรนะครับพละกำลังนี่มาแบบเหลือๆล้นๆนะครับ ที่ลงคอสะพานนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าค่อนข้าง firm แต่ก็ไม่ได้นิ่มนวลมาก แต่ว่า ดีกว่า F15 แน่นอนครับ ถ้าคนที่เคยขับ ตัว X5 นะฮะตัว F15 นะ ว่าดีแล้วนะฮะ firm หนึบ เครื่องยนต์มาแบบเนียนๆ นิ่งๆ และ แฝงด้วยพละกำลังที่แบบเหลือล้นมาเลยนะครับ คือเครื่องยนต์เซ็ตจูนมันดีมากๆนะครับ firm จริงๆ ถ้าขึ้นมานั่งบนรถแล้วไม่บอกว่าคันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลนะ จะไม่รู้เลยนะฮะ เพราะว่า เครื่องยนต์เขาเนี่ยค่อนข้างเงียบ และเนียนนุ่มนะฮะแฝงไว้ด้วยความแรง รถเนี่ยมีความแรงราคาเขาหายไปเยอะเลยนะฮะ รถปี 2023 นะ แอบกระซิบบอกเลยหายไป 2 ล้านบาท นี่ พอไปโหมดสปอร์ตเนี่ยคือหน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วฮะแต่ตัวนี้ไม่มี A stop นะคือถ้าไปโหมดสปอร์ต สำหรับคนที่ไม่ชอบให้รถดับนะคือตัวนี้เขาบังคับใช้มาเลยนะฮะ คุณต้องกดโหมดสปอร์ต แล้วรถจะไม่ดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถจะแบบบางคนไม่ชอบอารมณ์แบบพอจอดติดไฟแดงแล้วรถดับเหมือนเขาเซตมาให้พอเครื่องยนต์ดับเนี่ยทุกอย่างก็ยังทำงานปกติแต่ผมว่าแอร์เนี่ยมัน drop ลง แอร์เนี่ยความเย็นของแอร์ลมแอร์เนี่ยมัน drop ลงประมาณสัก 20% ด้วยอากาศเมืองไทยเนี่ยช่วงเวลาที่มันร้อนๆเนี่ยผมว่าไม่ work ตัวเนี้ยแต่ถ้าเกิดเครื่องยนต์ทำงานอยู่ตลอดเนี่ยคือระบบแอร์เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์แบบ 100% นี่ผมอยู่ในโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ แต่นี่คือไปเลยนะครับ แทบจะไม่รู้เลยนะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล คือไปแบบเนียนๆเลยนะฮะ คือพวงมาลัยนี่คมมากเลยนะ เข้าโค้งมานี่แบบ มาแบบเนียนๆตัวนี้เป็นล้อเขาเนี่ยไซส์ขอบ 20 ถ้าเป็นตัวนำเข้าเนี่ยจะเป็น ขอบ 22 ผมว่าจะ กระด้างไปนิดนึง แต่ตัวนี้ผลิตในไทยแล้วนะใช้ขอบ 20 เนี่ยค่อนข้างลงตัว และไม่แข็งกระด้างค่อนข้าง smooth ถ้าคุณจะเอานุ่มนวลเนี่ยคุณต้องไปตัว plug-in นะฮะที่เป็นโช้คถุงลม ตัวเนี้ย ถ้าเปรียบเทียบกับตัวโฉม F15 นะฮะก่อนหน้านี้ ตัวนี้นุ่มนวลกว่า smooth กว่าเครื่องยนต์เนี่ยมาเนียนนิ่งเงียบกว่า คือลงตัวมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะด้วยไซส์ไล่มาตั้งแต่ X1 X2 X3 X4 X5 X5 เนี่ยส่วนตัวผมนะ ผมว่าเป็นไซส์ที่ลงตัวที่สุดไม่ใหญ่จนเกินไปและไม่เล็กจนเกินไปลอง test โหมดสปอร์ตดูนะฮะถนนโล่งๆนะที่ผมแตะไปแล้วนะ โอ้โห ไปได้ดั่งใจเลยนะฮะ โอ้โหเครื่องแรงมากๆนะฮะโหถ้าเดินทางไกลแบบ long range ยาวๆนี่แบบ feeling นี่ดีมากๆและได้เครื่องเสียงดีๆมานะฮะรถที่ performance ช่วงล่างดีๆ โอ้โหผมบอกเลยในทุกเส้นทางของการเดินทางนี่ มีความสุขแน่นอนครับและได้ความปลอดภัยการเดินทางของคุณจะไม่เบื่ออีกต่อไปนะถ้าได้ขับคันนี้ พวงมาลัยนี่จะแบบ คือสไตล์ M Sport เนี่ย เวลาทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัยนะ BMW เนี่ยเป็นรถที่ feeling ดีมากๆนะครับ คือสำคัญนะเวลาเราอยู่ในรถเนี่ยเวลาเรานั่งอยู่บนรถเนี่ย feeling ต้องได้นะฮะถ้า feeling ไม่ได้นะ จะเป็นการเดินทางที่น่าเบื่อ แล้วเราอยู่ในรถเนี่ย เราเองก็ มันน่าเบื่อ แต่รถคันนี้และยิ่งกลางคืนนะครับ ไฟ ambient light เขาเนี่ย คือเขาเซตมาได้แบบอลังการนะ และไม่ได้ดูตะโกนเยอะจนเกินไป แล้วเวลาขับเนี่ย จอเนี่ยแบ่งแยกเป็นสองส่วนนะฮะ จอเรือนไมล์ กับ Infotainment อยู่ตรงนี้นะฮะ แยกออกมาอย่างชัดเจน ใช้งานง่ายนะฮะ จะปรับ หมวดการขับขี่ทุกอย่างนะฮะ เซตอยู่ตรงนี้เป็น iDrive ครับ วิทยุนี่มี บลูทูธ Apple CarPlay นะ